สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุคการจำเดิมเริ่มแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,558 พระพรรษามิในยันเราท่านพุทธศาสนิกชนจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี อิโตปรังเบื้องหน้าจากนี้ไปก็เจิญมวลหมู่พุทธมามกะเหล่าสักยบุตรทั้งหลายได้เงี่ยงหงายโสตประสาทกล่าวแล้วคือหูทั้งสองประดุจดังภาชนะทองขอรองรับรสพระสัทธรรมเทศนาดังกระผมเลือดตมาภาพจะเป็นองค์แสดงโดยสัจจะเคารพคารวะในธรรมะเป็นอันดียิ่งเทินนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขาสังฆัสสะสามัคคีติ ยอกก่อนสรราบก้มกราบพระรัตนตรัยสามองค์คือหลักชัยอันยิ่งใหญ่ในสากลนับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมลขออานุภาพดลบันดาลให้สมใจปองขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านได้กราบไหว้จนปัจจุบันนี้กราบคารวะพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง คณะครูบาอาจารย์ทั้งสองกรรมอาจารย์กรรมและลูกกรรมญาติธรรมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลง อาตมาก็ไม่ทราบว่าท่านสบายหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าท่านจะสบายหรือไม่ แต่ละกิจวัตรกิจประจำวันแต่ละครั้งก็มีนี่แค่ที่เห็นนี่แหละมานั่งแล้วก็มายืนมาเดิน และสุดท้ายก็ปล่อยไปนอน ก็ถามว่าพอใจหรือเปล่า พอใจไม่พอใจอยู่ที่บอกว่ายินดีในสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมีสบายดีไร้วิบัติไม่ขัดสนเขามั่งคั่งนั่งรถยนต์เราไม่จนสองขาพาร่างไปเขาถึงก่อนเราถึงหลังก็ยังถึงเขาทีหนึ่งเราทีพันก็ยันไหวเขาเร็วกว่าเราช้าหน่อยค่อยๆไปช้าปลอดภัยเร็วพลาดอาจโศกาบางสิ่งไม่ต้องรีบ ถ้ารีบแล้วมันเร่งแล้วมันไม่เกิดผล ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาเปิด2 โมงเช้าตัวเองไป7 โมงครึ่ง แล้วไปสั่งให้เขาทำอาหารก๋วยเตี๋ยวให้เขาได้ไงเขายังไม่เปิดร้านเร็วๆสิอาหารนะก๋วยเตี๋ยวจะกินแล้วเนี่ยมันจะไปช้าขนาดนี้เหรอมัน7 โมงครึ่งแล้วเนี่ยจะทำนะเขาเปิด2 โมงเช้า เขาก็ต้องรีบมาทำก๋วยเตี๋ยวให้สิทำเสร็จก็ถือก๋วยเตี๋ยวมาเลยแล้วก็เทก๋วยเตี๋ยวต่อหน้าเลยรีบกินกูจะรีบไปล้างอ้าวอันนี้ก็ใจเร็วเหมือนกันเลย สุดท้ายอันนั้นไม่ได้ซดน้ำเลย ได้กินแต่ตอน ถ้าเร็วต้องดูว่าอะไรที่มันเป็นของเร็ว ดวงอาทิตย์นี่ถามว่าขึ้นเร็วไหมอยู่ที่ใจคนหรืออยู่ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่มันสวยไม่สวยอยู่ที่คนหรือที่ดวงจันทร์มันก็ขึ้นของมันแล้วก็ลงของมันแล้วก็ขึ้นของมันแล้วก็ลงของมันแต่คนนี่เอาใจไปใส่มันคนตากผ้าโอ้ดีแท้เมื่อในแดดออกโอ้ยถึกใจ ผู้บ่มักบานเอาแม่ ออกแม่งฮ้อนก็ฮ้อนเว้ย ผมไม่ก็บ่มีบ้านเนี่ยพูดละเขาหินเลี้ยวบ่เห็นกกไม้โลกสิเกิดเป็นไฟล่าไหม้ไปจนทั่วย้อนว่าคนคิดชั่วตัวต้มตั้งแต่กันฮ้อนจึงนึกถึงเงาโศกเศร้าจึงนึกถึงคนพ่อคนแม่ย่ำแก่จึงนึกถึงร่างกายตายจึงคิดฮอดบุญออกมาหาโอ้บางอย่างจะเศร้าฮ้อนก็ฮ้อนโอ้ยแดดเอ้ยนั่น ดวงจันทร์ขึ้นน่ะคู่บ่าวสาวเนี่ยนั่งคุยกันเห็นดวงจันทร์เนี่ยซื้อว่าจันทร์เพ่นแก่งบ่ปานแสงสุริเยศแสงกระบองหมื่นเหลี่ยมบ่ปานแสงแก่งแห่งจันทร์คือเด็กๆและหล่อนบ่ปานตาแกเด็กน้อยหูตั้งหลานบ่ปานอ้ายผู้เดียวนางเอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นแต่ตากับพ่ออยู่เห็นแต่ขั้วอีตู่อยู่แต่ตารางเงี้ยนคิดฮอดเจ้าหลายแท้วะ หน้าเจ้าคือมานวลคือดวงจันทร์นะโอ้ยชีวิตอ้ายคือขี่แล้วน้ำชีวิตน้องคือของใส่ปลาขี่อ้ายเลยมาจับใส่ของไงได้เด้อน้องแล้ว ก็อาศัยดวงจันทร์ ถามว่าดวงจันทร์เนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง กระต่ายหมายจันทร์ ก่อนแต่งงานไปจีบสาว แม่ชีวิตพี่เหมือนกระต่ายชีวิตน้องเหมือนดวงจันทร์วันไหนเนาะกระต่ายจะไปถึงดวงจันทร์สักทีหญิงสาวร้องเพลงปลอบใจทันทีต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่กระต่ายตัวนั้น ไปฮอดดวงจันทร์จนได้3 ปีต่อมาได้แต่งงาน สามีก็บังเอิญไปนั่งดูดวงจันทร์เหมือนเดิมภรรยาเข้าไปใกล้ชิดเลยพ่อเรียกกันเหมือนคนไทยเลยเรียกสามีว่าพ่อเรียกภรรยาว่าแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครคือลูก หาเอาเองก็แล้วกันคำตอบนี้ คงจะรู้ในครอบครัวเขานั่นแหละว่าใครคือลูกคือแม่ ใครคือลูกคือพ่อก็เรียกสามีว่าพ่อก็เรียกภรรยาว่าแม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นลูกเนาะสุดท้ายท้ายสุดพอ ตอนนี้ ดวงจันทร์น่ะกระต่ายก็มาถึงแล้วพ่อทำไมต้องจ้องดวงจันทร์อีกล่ะ พ่อจำได้ไหมสมัยที่จีบแม่ใหม่ๆอ่ะยังไม่ได้แต่งงานกันแม่คือดวงจันทร์พ่อคือกระต่ายแล้วพ่อก็สมหวังแล้วไงทำไมพ่อก็ต้องมานั่งดูดวงจันทร์อีกล่ะฮะ แต่ก่อนนั้นใช่พ่อคือกระต่ายแม่คือดวงจันทร์ แต่วันนี้พ่อไม่ใช่กระต่ายแล้วเอาพ่อเป็นอะไรพ่อคือนักวิทยาศาสตร์นีอัมตรองนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่สามารถเหยียบดวงจันทร์ได้ คือมันพูดวงเล็บมันจะเอาตีนเหยียบหน้าเมียมัน ภรรยาก็เหรอ ก็แปลว่าทำยังไงทุกวันนี้คนในสังคมเราจะหันหน้าเข้าหากัน บางคนบอกว่าไม่ยากครับพระอาจารย์ครับจะทำให้คนหันหน้ากันไม่ยากครับเอารถเมล์สองแถวมาให้เขานั่ง มันก็จะหันหน้าหากันตัวรถเมล์สองแถวนั่นบ่ ผู้ดังๆแถวหนึ่งผู้ดังๆแถวหนึ่งก็หันหน้าหากันต้นบ่มันคนละเรื่องการคนที่จะหันหน้ามาหากันมันต้องดูว่าค่ายนั้นๆเหตุการณ์นั้นๆมันจะแตกด้วยแหกเขาเรียกว่าแหกกฎอยู่7 ประการ สังคม สำนักงานแม้แต่วัด แม้แต่สำนัก การศึกษา สถาบันการศึกษาหน่วยงานชาติแตกเพราะแหก7 ประการ 1หนีค่าย นับด้วยค่ายปริวาสของเราด้วยนะวันนี้เป็นวันแรกของการขึ้นมานัตมานัตก็คือการเริ่มนับราตรีหลังจากผ่านมาแล้วได้3 วันนับปริวาสมาทีนี้นับราตรีให้ครบ6ถ้าไม่ครบ6ก็เป็นอันปริวาสสลายเขาเรียกว่า รัติเฉดก็คือตัดขาดในการนับไม่เป็นสมไม่เป็นตามที่เราจะต้องเข้าปริวาสต้องให้ครบ6ราตรีบางรูปท่านก็เก็บปริวาสมาที่อื่นแล้วก็อนุโมทนาสงเคราะห์กันไปในเรื่องนั้น ฉะนั้น เขาจึงบอกว่าทำยังไงจึงจะได้สำเร็จ ในการที่เราท่านทั้งหลายที่จะมากักตุนเอาคุณงามความดีสะสมเอาคุณงามความดีที่มีมาตั้งแต่เดิม โบราณท่านกล่าวสั้นๆง่ายๆว่าให้มีความเพียรกันหน่อย ค่ายจะไม่แตก หนึ่งค่ายแตกเพราะแหกเกียรติประการที่หนึ่งหนีค่าย สองขวัญหาย สามไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง สี่พูดแต่เรื่องรายได้ ห้างมงายเรื่องไสยศาสตร์หกชมความเก่งกาจของศัตรูและเจ็ดเชิดชูผลประโยชน์แตก หนึ่งหนีค่าย วันนี้ถ้า ลูกกำ โดดค่ายไปตลาดไม่บอกอาจารย์กำไปกิจนิมนต์รับนิมนต์แต่ค่ายแท้แน่นอนเลยวุ่นวายแท้แน่นอนเลย นะกลุ่มอาจารย์กรรมไม่ตรวจสอบว่ารูปไหลเข้ามาในช่วงที่กำลังเก็บวัดบอกวัดและไม่แจ้งให้คณะสงฆ์รับทราบเวลาเก็บวัดเอาแล้วมีการระแวงกันเกิดขึ้นหลายอย่างก็ค่ายแตกอย่างแท้แน่นอน อันนี้พูดเรื่องพระขยับมาหาญาติโยม ญาติโยมถ้ามีใครมาพูดนิดพูดหน่อยไม่เข้าอกเข้าใจเริ่มแตกแล้วฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าเขาบอกว่าให้ระวังหู เด็กให้ระวังหัว ผู้ใหญ่จะมาปั่นหัวเด็ก ทำไมคนแก่ต้องให้ระวังหูบ่อึดแต่ผู้สิซึม อันนั่งมาแม่ขาวก็ซึมกันเด้
อย่าไปใกล้นั่งแถวนั้นมันไม่ได้เรียนที่มันไม่คนมันเป็นน้องมึงมันได้เล่นนั่น
เฮาฟังมากแม่นอีหลีติแม่นอีหลีติ คันในโลกออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์มันเร็วไวมาก พูดเขาดังอยู่ต่างประเทศผลวี่มาหอดบ้านเฮา ดังอยู่บ้านเฮาวี่ไปหอดต่างประเทศเห็นบอกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ดังออนไลน์ดัง เจ้าอาวาสวัดไหนพวกเขากำลังสิตรวจสอบนี่ก็เดยเห็นบ่ดังกระหึ่มขึ้นมาเลยจริงๆแล้วฟังไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียดรู้ว่าของร้อนอย่าตะบอนไปจับ แม่มาพูดได้ยังไงเนาะมันต้องอาศัยหลักการและเหตุผล คือรู้ว่าของร้อนอย่าตะบอนไปจับฟังไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียดบางคนฟังไม่ได้สับไปเห็นกามันกำลังกินผลไม้บังเอิญผลไม้มันติดริมฝีปากติดศพกากาเลยเอาตีนเคี้ยกระจัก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 ผู้แรกเห็นโอ้ กาเซ็ตศพ เมื่อวานกูไปในป่ากูเห็นกาเซ็ตศพอันผู้ยินที่สองกำลังเก็บผักมาเฝ้ากลับบ้านอุ้ยอันไม่ใหญ่หนึ่งเล่าสามาเมื่อวานนี่ตายเก็บศพ แม่รถขวบมือทั้งไหนผู้ตายเก็บศพเนี่ยกาเซ็ตศพมาตายเก็บศพ คือถ้าฟังไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียด ขอแรงงานคนไปช่วยเอาคณะคหบดีไปเชิญคหบดี มาร่วมงานทำบุญครั้งนี้ด้วยนะผู้ว่าสั่ง ไอ้คนที่รับงานได้ยินเคิงหนึ่งคนขาหักบดี หาแต่คนขาหักยางบดีมาบ้านเนี่ยเข่งเยคังยะเข่งเยคังยะอยู่บ้านเนี่ยเอาทำไมเอาแต่คนพิการมาก็ท่านไม่ใช่หรือครับบอกผมว่าเอาคนขาหักบดีมาเอาขาหาบดี ก็คือพ่อค้าพ่อขายพวกเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเงินหมื่นเงินแสนน่ะเอามาร่วมงานจะได้รู้ว่าเส้นทางในการทำบุญจะได้แจกจ่ายไปผมก็ได้ยินนะว่าคนขาหักบดีว่าท่านว่า แม้แต่ภาษาบาลีบางครั้งบางคราวเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนไม่รู้นะเขาจึงบอกว่าไม่มีความรู้อย่าไปเล่นการเมืองไม่ได้ห่มผ้าเหลืองอย่าไปพูดเรื่องพระ อยากรู้เรื่องพระให้ถามโยมอยากรู้เรื่องโยมให้ถามพระ เบิดบ้านนั่นผู้ใดสิงามบ่งามขี่ไล่ตั้งแต่พุ่นน่ะย่างลงน้ำปลาซิวตายพุ่นน่ะ ย่างพันดอกไม้ดอกไม้เหี่ยวถามพระ
อุ้ยเงี้ยนั่นลูกสาวงามแท้ว่า ใส่บาตรมาต้องบอกกล้วยสองหน่วย เฮ้ยมันนั่นได้สามหน่วยสงสัยมากดแท้ว่าเฮ้ย
นั่น อยากรู้ผู้สาวงามลูกสาวสวยลูกสาวงามไปถามพระ อยากรู้ว่าพระองค์ไหนเป็นไหนในวัดไหนไปถามโยมบ้าเนี่ย และเคยมาถามโยมมูนี่บ่เคยมาถามโยมมูนี่บ่ว่าพระองค์นั่นประเทศหยังแน่พระองค์นี้ประเทศหยังแน่เนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแหม ภัยมันมีอยู่สองภัยครับหนึ่งภัยภายในสองภัยภายนอก ไอ้ภัยภายนอกนี่เรารู้ว่ามันมาเป็นโตจังไหนนั่งเครื่องบินมาเป็นโตแสดงออกภัยภายนอกเราพอมองเห็นคือยุงไล่เนี่ยเขาเห็นเด้มันมาปั๊บโอ้ ต่อมาบ่เป็นตบซื้อบัน ตายเบิดเลยขี้เกียจบ่หัวอ้อวิน ขาฮอดขี้เกียจ อันนี้คือภัยภายนอกแต่ภัยภายในเหมือนไผ่สี่ลำที่มันคุยกันมึงย่านหยังลำที่หนึ่งกูย่านน้ำน้ำท่วมกูบ่เคยเข้าวัดบ่เคยอัญชลีวันท่าอภิวาทจมน้ำเลยบ่เคยว่าย น้ำบ่เป็นไปอาลาดเลยลำที่สองมึงย่านหยังกูย่านไฟ พวกไปเอาหน่อไม้แม่งเอ้ยเผาหน่อไม้ลืมดับไฟไหม้ป่าตายเลยเฮา ลำที่สามมึงย่านหยังกูย่านลมลมพัดตึงขามผู้กระดึงเขตเมืองเลยอันของเก่าเขา อีนางหนึ่งมาลองเพ่งเพ่งเนี่ย ลมพัดตึงขามผู้กระดึงเขตเมืองเลย มันลองซ่าเด้ตะกี้ผู้เฒ่าได้ย้อนน้ำเด้ ย้อนซ่าซ่าบัดซุมือผู้เฒ่าย้อนน้ำมาตั้นลมพัดตึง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 เป็นไดพายุลงเมืองเลย ไผลองเพลงนี้ อำเภอนั่นก็ร้องอำเภอนี่ก็ร้องก็คือบ่พัดขอนแก่นคือบ่พัดขอนอุดรคือบ่พัดภาคใต้คือบ่พัดภาคเหนือให้มันครบทุกอำเภอโลดจะมาเจาะจงหยังลมพัดตึงขามผู้กระดึงหลุดกับผู้กระดึงมันกระแมนวังสะพวง ระยะน้ำทะเลสูงตั้งแต่ 4,000 กี่วุฒพุทวุฒวุฒฟุตฟุตเพิ่นนั่นละ ไล่เง่าแล้วสรุปแล้ว ภูเขา8ภูเขา8 กิโลภูเขา4ภูเขาจากตีนภูไปถึงหัวน่ะ ถึงภูกระดึงอ่ะ ก็แปลว่าความยาวของมันเนี่ยเลยคุณอ่ะเข้าไปในเมืองคุณอ่ะถ้าเอานับต่ำกำลังของมันสุดท้ายท้ายสุดเป็นในบ้านเนี่ยลมพัดตึงห้องดูหลายอ่ะ โอ้ยห่วงคักหลายเอาไปเอามาบ่แม่นแต่ลมพัดตึงพร้อมมันไผ่มันกระยานคือกันเขาลมพัดมาเนี่ยเท่าลมลุกบ่ขึ้นตายเลย พ่อเหลือลำสุดท้าย มึงย่านหยังน้ำเขา กูบ่ย่านดอกลม เฮาลมเฮาก็ยังมีพี่มีน้องเฮาเกิดขึ้นมาแทนเฮาก็บ่ตายซ้ำเด้แต่มันลมซื่อๆแล้วมึงย่านหยังลำสองลำสองกูก็บ่ย่านไฟไหม้เฮายังมีนอนางดิน ดูดินเหมือนไฟบ่เคยไหม้ดินเดียวดอกลูกเฮาเกิดขึ้นมาหลานเฮาเกิดขึ้นมาเหลนเฮาเกิดขึ้นมางามซ้ำแล้วมึงย่านหยังน้ำกูกับบ่ย่านน้ำท่วมนอนางดินนอใต้ดินเฮาพุดขึ้นมาทันทีเลยงามคักกว่าเก่า อันพวกที่ตายไปแล้วก็เน่าเป็นปุ๋ยเป็นหยังซ้ำแล้วมึงย่านหยังน้ำบ่ย่านไฟบ่ย่านลมบ่ย่านกูย่านกูกูมึงมึงนี่อีหยังกูกูมึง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 กูกูนี่ว้ายอย่าโตดนะอย่ากลับนะให้มันตรงๆโลดกูย่านซุ่มเฮาเนี่ย มึงมึงกูกูเนี่ยไปเป็นด้ามมีดด้ามผ้าด้ามขวานแล้วกลับมาฟันไทยเดียวกันเกี่ยงตับ เบิดป่าเลยเข้าป่าใดตายป่านั่น ซุมือเป็นยังไงไปเก็บผักหวานเห็นต้นผักหวานบ่ซุมือนี่มันจมต้นผักหวานว่าไปบ้านมันหมดตัว แท่นที่จะได้เก็บผักหวานมันมานอนเฝ้าแต่ตีหนึ่งพุ่นอ่ะ ไผสิกล้าไปเอาละบ้านเนี่ย เห็ดปวกก็เป็นจอบเบิดบ่องใดออกบ่ออกคนมันโลภโบราณเพิ่นเลยเว้าสั้นๆว่าไม่สิลื่นว่าปลาสิลื่นห้อยเด็กน้อยสิลื่นพอลื่นแม่หมาสิลื่นค้อนลื่นแสแว่เกี่ยวกับเจ้าของมันเข้าเฮาปัดเลย ไม่ลื่นว่าพระสอนเด็กน้อยตีเด็กน้อยก็บ่ได้ อุดมการณ์ของพระหมดเลย เณรสมัยก่อนนี่โอ้ยโมเมนต์สมัยเลี้ยวเตียหางปลาฝา อัตถะ อันหางปลาฝาธรรมดาตีเลี้ยว อย่ามองท่าหายหางปลาฝาแซเงียวอ่ะ โอ้ ยยำมันแลนไปหอดปลายนี่เปีย ผมเคยเจอ อาตมาเคยพอ ปีนั้นมันคว่ำซวยดอกกำลังทองบาลีอยู่น้ำคู่บาอาจารย์เณรอยู่วัดนั้นประมาณ63รูปแต่บังเอิญหนังมันมาสายอยู่ข้างโรงเรียนแต่มันหันหน้าเข้าวัดมันก็หมานตัวพระนี่เนาะบ่เคยเบิ่งหนังอย่างเดียวเนาะขึ้นทุ่งต้นไม้โว้ยขี้เหล็กลามาเลย เณรกองอยู่ทั้งต้นไม้เต็มเบิดบาดเนี่ยติ่งแห้งก็บ่ได้เด้ยันงามันหักอ่ะนะหนังก็พาขึ้นมาพอดีเลย
บริษัทสิงโตห่อพรบสร้างแตกต่างจากบริษัทหมอหอนจุดภูมิใจเสนอ ความมันไร้ขีดจำกัดโดนถนนอินเตอร์เทนเมนต์
สวัสดี
โอ้ยมันตัวอย่างมันนี่เป็นตาฟังบัดเนี่ยเนียนก็โอ้ยเฝ้าย่างขึ้นต้นไม้เต็มอันนี้เว้าให้ฟังโยมบ่เห็นดอก อาจารย์กัมมะอาตบันอาจารย์สอนบาลีบัดเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยที่แรกเพิ่นก็เว้าปลอมเสียง
ให้ขึ้นน้ำแน่ให้ขึ้นน้ำแน่
เสียงคือเด่นน้อย
ขึ้นมาอย่าปากแข็งขึ้นมา
ดอกขึ้นมาฮอดแม่นอาจารย์ หลุดกันยงยางยงยางดีเขาบ่ถ่ายกล้องไว้ขั้นถ่ายกล้องไว้เห็นเบิดวันนี้ไหนบอกเลขเนี่ย คิดว่าสิมาบ่00ก็สิ1ว่ะ บ่1ก็สิ00 <laughs> เอาไปเอามา แต่กี้ยอมรับนำกันบ่ได้ตีเข้าแถวตีป๊อดผู้ละ10เถื่อ หางปะฟ้าฟาดเอาแล้วบ่คิดว่านั่นโอ้ยก็บ่เคยเครียดให้ครูบาอาจารย์เด้ ตีแล้วเพิ่นก็เอายาหม่องมาให้ทาเปี้ยเห็นห้อยจริงๆก็อยากเปิดให้โยมเบิ่งอยู่ดอก จนมาฮอดซุมื้อก็ท่านบ่จางอยู่เอา เป็นเณรมา10ปีเป็นพระมา20กว่าปีเนี่ยเอา30กว่าปีมานี่บวชมานี่ก็ยังห้อยยังมีอยู่เนี่ยเอาจริงๆก็บ่ได้บอกโยมดอกบอกแล้วซะมื้อนี้นะ เปิดเผยซะ <laughs> ฤทธิ์หางปลาฝาเนี่ยบ่เคยเครียดเด้และก็จำซ้ำจากกันมาบ่กล้าเบิ่งอีกจักเทื่อเลยย่านครูบาอาจารย์ตะกี้เห็นบ่นั่น หางปลาฝาตีบ่เป็นหยังซุมื้อนี่แค่ยกไม้ใส่มันเนี่ยอย่าเด้อกฎหมายคุ้มครองเด้อ ติดคุกเด้อตีบ่ได้เด้อ สุภาษิตไทยคำหนึ่งจึงตัดออกไปเลยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี โบราณเพิ่นยังว่านี่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีคุณลางคนก็ยังไปเขียนตืมอีกถ้ารักวัวมากกว่าลูกจงผูกลูกให้งัวตีว่าแต่ว่า เว้าซุมื้อสิเอางัวเอามันตัวนี่เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นไหม รถที่ รับนำขบวนของอาจารย์เจ้าอธิการทวีบุญยโกน่ะเจ้าวาดพามผ้าแดงไปตำหมาเขาหมาบอกใหญ่เห็นไหม ขี่ด้วยความเร็วสูงก็คือยามมายามดึกๆเนาะนำขบวนมาเนาะมันก็แล่นเร็วเนี่ยเนาะกำลังลุยลุยลุยตี 3บุ้ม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  บ่ต้องเบิ่งปากฟังแต่เสียง นำขบวนเปิดไฟ ตี 3หมาตัวใหญ่เพิ่นก็จะคิดจังไหนบ่บาดเนี่ยโอ้ไล่ตาเอามันจักบาทก็น่าเสร็จแล้วเพิ่นน่ะ มาลองเบิ่งก่อนนะหัวกูสิแข็งบ่นอนหัวหมาเนี่ยช่วงนี้กฎหมายหมากำลังคุ้มครองหมาบาดเนี่ย โอ้ยออกกฎหมายมาคุ้มครองหมาคักแน่ กระโดดใส่กับรถมันบ่ได้เบรกแล้วกันหักออกมันก็ขวมเนาะรถเนาะมาโดยความลอยพุ่นเนาะนำขบวนมารถบัสก็ตามหลังมารถตู้ก็ตามหลังอ่ะพาขึ้นทันทีเลย เห็นว่าปุ๊บ หันเบิ่งก็ มิดเลย ข้างหน้านี่ไปเบิดก็เลยไปจักหน่อยหนึ่งก็เลยจอดเบิ่งแถบหนึ่งไปเบิดเลยพระก็เอ้าบ่เป็นหยังกะโซเฟอร์เพิ่นก็เอาอุปกรณ์ขึ้นเทิงรถ เจ้าของหมาบัดเนี่ย อุ้มหมาตามหารถ ไปพ้อเพิ่นอยู่ปั๊มยามตำรวจบังเอิญรถนิมนต์นิธินี่ก็ไปจอดอยู่ปั๊มตำรวจเอาอาหารให้ตำรวจกินก็คือตำรวจก็สิอดสิอยากอะไรคิดว่า แบ่งกันกินคุยกันเรียบร้อยไปกับพ่อรถคันนั้นพอดีป่ะเนี่ยสิฟ้องเอาเงินค่าต่ำหมาตี 3มันเอาอยู่หน้าบ้านน่ะรถทางหลวงนี่ไหม 40,000 เจ้าของรถกับท่านโยนต่อ ครับผมก็จะย่อมใจอยู่ครับ 40,000 ครับแต่ว่าค่ารถผมซ่อมหม้อน้ำกระแตกผมที่ซ่อมอยู่ 60,000 เอา 60,000 มาก่อนครับ ตำรวจว่าเจ้าเบิ่งหมาตัวเบิ่งหมาเวลานี่บ่เป็นเวลาที่ปล่อยหมา เวลานี่คุ้มครองหมาบ่ได้เด้ก็ตำรวจก็เว้าซอยเอาไปเอามาอุ้มหมากลับไหม เลยบ่ได้ซ้ำรถต่ำหมา หมาแหละต่ำรถบ่เป็นรถต่ำหมา จริงๆมันการจะอยู่เฮี้ยนขังมันไว้อย่างจะปล่อยเพ่นพ่านมันก็ต่ำมาเลยมันบ่สนะ มันมีเวลาของมันอยู่ดี พอกฎหมายหมามาแห้งคนก็เลยได้โอกาสคนดีๆแท้ๆมาเฮ็ดจังสิเคยมาทำข่าวบ่
พระคุณเจ้าออกจากวัดจากวาไม่เคยดูแลวัดมาเข้าปริวาสกรรมเพื่อการสืบทอดพระศาสนาโอ้โหสุดยอดมากเลยมาจากวัดไหนกันบ้างครับโอ้โหอย่างนี้มันต้องยิ่งใหญ่ตีภาพออกไปหาต่อประเทศในประเทศนอกประเทศคุณผู้หญิงรู้คุณผู้ชายรู้โอ้โหสุดยอดมากพ่อแม่ครูอาจารย์ตั้ง50กว่ารูปอาจารย์กรรมตั้ง15รูปญาติโยมมาตั้งเป็นร้อยโอ้โห มันเคยไม่เทียบบ่ ข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีจ้างออก ขั้นอยากให้มันมาต้องจ้างมัน โยมมาทำข่าวหน่อยเข้าปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมที่วัดศรีดมวงศ์
หลวงพ่อครับจะให้ผมเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ อ๋อหลวงพ่อก็มีหมดเนื้อหมดตัว2 บาทโอ้หลวงพ่อไม่ได้หรอก2 บาท ผมขอ 3-4 หมื่นโอ้ยอาตมาไม่มีเงินหรอกโยมโอ้หลวงพ่ออย่างนั้นผมขอ 15,000 ก็แล้วกันหลวงพ่อ
โอ้ยโยมอาตมาไม่มีเงินจริงๆเอา10,000เดียวหลวงพ่ออาตมาไม่มี 5,000 โอ้ยโยมไม่มีจริงๆเอาทำงานเพื่อพระศาสนาไม่ได้
หลวงพ่อผมต้องกินต้องอยู่รถผมต้องใช้น้ำมันนะหลวงพ่อนะ
เอาละบัดนะเห็นบ่ ขั้นไม่ออกกับพอออกบ่ถือกันขั้นพระตีกันแย่งบงนั่งกันพระบิณฑบาตแซงคิ้วกันอัดกันอยู่ในกดเต้นกันอยู่ในนั้นอาจารย์กำลูกกำว่าเขาใจมีดแปลงเสียบกันจุบมาเลยครับนักข่าวไม่ต้องเรียกมันมาใครตีใครใครชกใครใครทำอะไรใครก่อนครับ เหตุเกิดที่ไหนก่อนครับอาจารย์กำเป็นอะไรบ้างครับลูกกำเป็นไงครับอ้าวตีข่าวไปข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีจ้างออก ฉะนั้นค่ายจะแตกอันที่หนึ่งหนีค่าย การหนีค่ายมีอยู่สองอย่างหนึ่งออกไปทำประโยชน์โดยการลา สองออกไปโดยไม่ได้ลาและไปสร้างชื่อเสีย มีชื่อเสียงและชื่อเสีย ด้านดีและด้านไม่ดี เห็นเส้าหลินไหมครับ นักบวชเส้าหลินที่ไปลอดรูสุนัขออกไปบางคนกลับมาเป็นเจ้าอาวาส สร้างชื่อดี ชื่อเสียงของสำนักเส้าหลิน ไปฝึกวิทยายุทธไปเป็นลูกกษัตริย์หรือลูกมหาราชาหรืออะไรเนี่ย ฮ่องเต้ที่ออกหลบเข้าไป อีกคนหนึ่ง หลบออกไปกลายเป็น โจรร้าย อยู่ในคาบมีฝีมือเส้าหลินมีฝ่ามือเส้าหลินฝ่าตีนบูตึง ฝึกเรียบร้อยโอ้อันนี้เป็นศิษย์เส้าหลินนี่หว่ากรงเล็บมังกร อันนี้ไม่ต้องดูก็ได้หรอกซ้อมเฉยๆสุดท้ายท้ายสุด ก็เสียชื่อเสียงของวัดเส้าหลินนั่นก็คือยกตัวอย่างหนีค่ายสองขวัญหายถามว่าขวัญคืออะไร จริงๆพระนี่ทำเป็นตัวอย่างให้โยมได้เห็นแล้ววันเกิดไม่มีการสู่ขวัญ ตกคุ้ยบ่สู่ขวัญไข่บ่สู่ขวัญรถขวมบ่สู่ขวัญ แต่ไม่โยมมาสู่ให้ก็ หาทางหลีก ผูกแขนกับผูกไปผูกไปว่าอย่างนั้นแขนเนาะเอาอยากผูกซะเดี๋ยวสิเสียน้ำใจขั้นจะมาสีศีลสิทธิภาพรบวรทิเศษอาติเล งาติสุ ขวัญพระไปยืนให้อยู่กลางดงพงป่าขวัญเจ้าพระไปปลูกผู้เป็นงากันได้ใหญ่ขวัญพระไปปลูกหมากเป็นใบขวัญพระไปปลูกหัวขิงไข่เขียวอ่อนก็คือบ่ต้มไก่ให้มันแล้วรสจังเลย เอิ้นขวัญพระก็โอ้ยมานำทางเจ้าเจ้าของก่อขา มาหอดหน้าเจ้าเจ้าของก่อเขาขวัญพระเด้อบ่แม่นกุดกีเด้อ พอจะเจอก่อเขาล่มทวนโลดคนเด้อมันจะเหยียบก่อเขาคนแล้ว โอ้ย เอาไปเอามาขวัญคือหยังคือเรามาทำกันคือการสู่ขวัญนะครับท่านสู่ขวัญคือกำลังใจถ้าคนกำลังใจมาดีมันสู่ขวัญได้คนสมัยก่อนกำลังใจไม่ดีบางคนน่ะย่างไปเหยียบกิ่งไม้กิ่งไม้ปักขาพี่โจโอ้ยงูกัดงูกัดงูกัดโอ้ บักหนึ่งหาไปสายแง่งบัดเนี่ยโอ้ยแผลแผลแผลเลือดออกไหลงูพิษ บักถืองูกัดบักถือไม้ปักอ่ะโอ้งูพิษโอ้ เก็บหัวใจพิษเข้าหัวใจแล้วโอ้ โอ้ โอ้หันใจกันย่างโอ้ โอ้ยแย่งไปแย่งมาหักกิ่งไม้มีเนื้อน้ำมีหนังติดพร้อมมีเลือดติดพร้อมมันบ่แม่นงูกัดมึงขาไม้ไม่ปักขามึง เห็นบ่ขาไม้ลุกกองแกงกันมาไข้แน่ละบานเนี่ย บ่ปวดปันใดได้ปะ นั่นแปลว่าคนใจบ่ใจขวัญกันสู้เนี่ย จริงๆแล้วเราสู่ขวัญก็คือการนั่งสมาธิทำสมาธิของเราขวัญคือกำลังใจ โยมเบาะไม่มีขวัญกัน ไปเห็นกันอยู่ตลาด ถามว่าแม่ใหญ่เจ้าไปตลาดบ่เมื่อวานนี่โว้ยบ่ได้ไปเลยล่ะ
วายขวัญดิบ
ไปสอนขวัญบ้านเนี่ย เออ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 ขวัญเจ้าให้อยู่กลางดงกลางป่าขวัญเจ้ามาอยู่ตะลีตลาดให้กับบ้านสะเดอขวัญเด้อเขาแดงเขาดำเออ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 โยนปอก เดี๋ยวนี้นะก็อยู่บองนี่ก็ให้มามือนี้อยู่บองนั่นก็ให้มามือนั่นไปโฮมตุ้มกันผ้าขาวห่อขวัญเอาเข้าข้างในเออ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 ขึ้นรถกลับบ้านอลาด สอนขวัญดิบเอาสวิงสอนอย่างดี อันพวกผ่านไปผ่านมานะพวกมันสอนบกพี่บ้าติวะ <laughs> มาได้เขาสอนขวัญดิบ พอกลับมาลูกหลานคนนั้นสบายใจดี